สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถบ้านเดิมๆ สวยๆ สภาพพร้อมใช้งานมาแนะนำกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla เป็นตัวตอง 1 ปี 1997 เป็นเกียร์ธรรมดาใช้น้ำมันล้วน เครื่องยนต์เดิมนะครับ 1,600 ซีซี หัวฉีด เดิม 9195 ได้วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ ภายในสะอาดนะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้ามปรับไฟฟ้า เบาะหนังสภาพดีไม่มีแตกขาดนะครับ แอร์เย็นๆ เพลงเพราะๆ CD USB พอร์ตลิงก์ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟเรือนไมล์ขึ้นครบ ช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดังนะครับเกาะถนนหนึบๆ ใส่ล้อแม็กสวยๆ มาให้ยางยังดี 4 เส้น รถเดิมบางทั้งคันนะครับ สภาพไม่เคยชนหนัก รถคันนี้ก็ตั้งราคาไว้ที่ 38,000 บาทนะครับ ท่านสามารถไปดูรถได้ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ เป็นรถบ้านเดิมๆ สภาพดีอีกคันหนึ่งนะครับ พร้อมใช้งาน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ